ข้อ 1 คุณธรรม มีคุณธรรมและจริยธรรม มีวินัย ขยันซื่อสัตย์ อดทน รู้กาลเทศะ มีเจตคติที่ดี และมีความรักความศรัทธาในวิชาชีพ ข้อ 2 ความรู้
ที่ฉันคอยถามเธอบ่อยๆห่วงใยและส่งข้อความบ่อยๆ
มีความรอบรู้ในวิชาการและวิชาชีพ ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
ถามว่าเธอเป็นอย่างไร
รวมทั้งสามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม
เธออยู่ที่ไหน
ตามจุดประสงค์ของหลักสูตรและมาตรฐานวิชาชีพ
ในวันนี้เธอทำอะไร เหนื่อยไหมเธอกินอะไรบ้างหรือยัง
ข้อ 3 ความคิด มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์อย่างเป็นระบบ
ที่ฉันมารบกวน
เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้และพัฒนาภูมิปัญญาของตนเอง
บ่อยๆอยากให้เธอเข้าใจสักหน่อย ไม่ต้องการอะไร
ข้อ 4 ใฝ่สัมพันธ์
แค่คนที่คอยห่วง
มีจิตใจสัมพันธ์ รู้จักพึ่งพาตนเองและหมั่นเพียรพัฒนางานที่รับผิดชอบอยู่เสมอ
ห่วงเธอตรงนี้ที่ไกลๆไม่ได้หวังเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ที่อยากรู้ว่า
ข้อ 5 จิตสาธารณะ
ทำอะไร
มีจิตสาธารณะในการพัฒนาสังคมท้องถิ่นและประเทศชาติ
ที่อยากรู้ว่าเธอ
เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มีจิตใจประชาธิปไตยและกระตือรือร้นในการมีส่วนร่วมกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
จริง
ข้อ 6 ภาวะผู้นำ มีภาวะผู้นำและสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แค่ได้คอยเฝ้ามองบ่อยๆเห็นรอยยิ้มของเธอสักหน่อย
และสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีสารสนเทศได้
ฉันก็พอชื่นใจ เธอจะรู้หรือเปล่า
ข้อ 7 สุขภาพดี
ว่า ทุกๆเรื่องราว
มีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดีสมบูรณ์
มันช่างมีคนคนหนึ่งยิ้ม
และสามารถเสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้งส่วนตัว ครอบครัว และสังคมส่วนรวม
อะไร ที่อยากรู้
ข้อ 8 มีความเป็นไทย มีความสำนึกในการเป็นคนไทย รักษาเอกลักษณ์และวัฒนธรรมอันดีของชาติ
ก็คนมัน
ข้อ 9 ใช้ชีวิตพอเพียง ดำรงชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักใช้และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม
ที่อยากรู้ว่าเธอ ทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธอ อยู่ที่ใด ถ้าไม่พออุ่นใจ
อยากรู้ว่าเธอปลอดภัย
ก็คนมันอดห่วงไม่ได้